เฮ้ยสบายดีกันไหมทุกคน เมืองนี้มันเป็นเมืองที่น่าอยู่มากเลย ทุกคนคิดเหมือนผมไหมมีทั้งบรรยากาศที่อบอุ่น ดูสิ มีผู้คนที่น่ารักมากมาย และยังมี เศร้าแม่เศร้าแม่หยุดบัตรโทรออกสายแค่50 นาทีเอง
อุ้ยรูปรอสวัสดีจ้า
คุยนี่ อ้าวถึงแล้วไอ้เหี้ยลงได้ ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่นี่พ่อ เฮ้ยนี่มึงคิดดีแล้วหรือว่าเพื่อนที่มึงจะทำอย่างนี้อ่ะกูทิศชีวิตทั้งชีวิตเพื่อไอ้กระป๋องนี้กระป๋องเดียวมันจะทำให้กูกลับมาอายุเหมือน14อีกครั้ง เจ้าผีหลอก เอาไอ้เหี้ยรถโรงเรียนกูมัวแต่ยืนเมอฝันเมื่อคืนอยู่เอ้ยรอด้วย เฮ้ยผมรู้สึกถึงอันตราย ไอ้เหี้ยนั่นใครวะน่ะไปรอผมก่อนเศร้าไป เย็ดโดนี่พลังกูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ yes ไงดอก ผู้บัญชาการแบบนี้มัน หลบดีเหี้ยรออะไรอ่ะ อุ้ยไม่อยู่เลยเหี้ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยนี่มึงกล้าปาข้าวใส่กูงั้นเหรอเฮ้ยกูปาเองว่ะเอ้ยเมียมึงปามันบอกแล้วอ่ะมึงแม่งกวนตีนว่ะ มัดดาวเหนือแม่ง เฮ้ยนี่กูหลบได้ไงวะเนี่ย เย็ดภาพแม่งโคตรช้าน่ะไอ้โซ่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหโอเคมาต่อ มึงห้ามมันหน่อยดิ เฮ้ยปุ๊บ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 เย้ ชิบหาย เฮ้ย อุปสรรคมีไว้พุ่งชน มันก็คานกูก็คน เจอกันเพื่อน ไป เดี๋ยวนะฝึกใหม่แป๊บ
ชักใยหรือชักว่าวละล้าน
โอ้โหไม่โดนเหี้ยอะไรเลย อยู่ เฮ้ยนี่ทางนี้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้
รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างใหญ่ๆวิ่งมาชนฉันด้วยความเร็วแสง
เขากำลังจะตายเอ้ย เขา
พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับพวงไข่ที่ใหญ่ยิ่ง เจ้าต้องเป็นตัวของตัวเองนะลูกชาย
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดนะเว้ยอย่าตุกติก แม่งโคตรสนุกเลยเว้ย
นี่ผมเห็นกับตาเลยนะเขาพ่นใยเขาฉีดเขาชัก
เฮ้ยนั่นอะไรคุ้นๆวะน่ะ ไอ้สักเมียกูนี่หว่าแปลงร่าง
แฮร์รี่วันนี้ฉันทาลิปสติกใหม่มาด้วยนะ
เหรอ กลิ่นอะไรอ่ะ
รถขี้
วันนี้สิ่งที่มึงจะได้ลองอย่างเดียวคือส้นตีนครับผมนี่นะ
ให้ฉันตอบแทนคุณยังไงดี
เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอเปลี่ยนมุมก่อน โอเค นี่ละโอเค โว้ ยูฮู สุดยอดไปเลย
ช่วยลูกกูด้วย
การเป็นอะไรแบบนี้มันอิสระชิบหาย กูจะทำอะไรก็ได้ในชีวิตแม้กระทั่ง ยืนทำขนมตอนไฟไหม้ ตาก่อนมาหำน้อย เฮ้ย พระจุงแวะ โอ้ชิบหาย อย่าบอกแฮร์รี่ เฮ้ยแฮร์รี่พ่องตาย